มาสวมใส่เหรอ มาสวมใส่เหรอ มาสวมใส่เหรอ
และคลิปนี้ก็จะจบ
วันนี้ผมพบกับช่อง
ลูกวีวีเอ้ย
เทค
หนึ่งสองสามวันนี้เรามา
สเต็ก
อีหอกมึงสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับช่อง
กีวี
ลูกมาตอมค่ะ
มาคือช่อง Vasfi .V นะทุกคน วันนี้เรามาอยู่กับแขกรับเชิญสองคนอีกแล้ว คือมันชื่ออีเอิญแล้วก็น้ำหอมนะคะ เราจะขึ้นวาร์ปไว้ตรงนี้ วันนี้เราจะมาทำ challenge ที่แบบเขาต้องใส่หูฟังอะแล้วแบบเขาจะเออ
ทายว่าแบบพูดว่าอะไร
ใช่แล้วเดี๋ยวเราจะเราอะเป็นคนคิดประโยคแล้วเดี๋ยวให้พวกมันสองคนอะทายแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าใครจะได้คะแนนมากกว่า ใครแพ้มีบทลงโทษนะคะ ตามดู
เอาแล้ววันไหนมึงไม่ได้บอกเอาไว้
เออกูไม่ได้บอกมึง
ไอ้เหี้ย
เออ
เออไม่บอกกู
นั่นแหละทุกคนไปทำไปดู มาทุกคนแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มเลย เราอ่ะจะบอกประโยคสามประโยคนะ แล้วก็ให้พวกมันอะทาย เราจะมาเริ่ม คนแรกกันเลย คนแรกนะก็คือไอไอเอิงใช่เดี๋ยวไอหอมมันจะเป็นคนเปิดเพลงตอนนี้มันใส่หูฟังแล้ว
นั่นคืออีเอิญ และนี่คือเพลงที่เราเลือก
เอาหูฟังมาให้ดิเราใส่หูฟังแล้วนะเออแล้วเราก็เปิดโหมดที่แบบมันไม่ได้ยินข้างนอกอ่ะเดี๋ยวเราจะเปิดเพลงให้มันฟังแหละเดี๋ยวจะมาอ่านประโยคกัน
มา เปิดแล้วนะ
เออ
หนึ่งสองสาม
ประโยคแรกนะประโยคแรกนะทุกคน
พร้อมยัง
โอเค โอเค จีบเรา
จีบเรา
ไม่ต้องเปย์
ไม่ต้องเปย์
เย้ ขอแค่ทุ่มเท
ขออย่าทุ่มเท
ขอแค่
ขอแหก
แตกเลยเหรอ
ขอแค่
ขอ
แค่
แหก แค่ แค่ แค่
ทุ่มเท
ทุ่มเท
และ
และ
ใส่ใจ
ทั้งใจ
ใส่ใจ
จิตใจ
ใส่ใจ
ทั้งใจ
ใส่ใจ
สั่งใจ
ใส่ ใส่ใจ
ตัดใจ
ใส่ ใส่ ใส่ใจ
สั่นใจ
ใส่ใจ
ใส่ใจ
เอายังเพลงมึงเฮียมาก เออ เอาเลย
เพลงที่สองนะทุกคน
เพลงที่สองแล้วเพลงที่เราเลือกนะคะ ก็คือ อยากโดนช้อนแกงว่ะ ตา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 
เรื่อง
เลือก
เรื่อง
เสือกเหรอ อะไรวะ
เบาเบา
เรื่อง
เลือก
เรื่อง
เรื่อง
เออ
ไม่ดี
ไม่ดี
หนูไม่รู้
กูไม่รู้
หนู
หนู ไม่รู้
เรื่อง
เรื่อง
เจ้าชู้
เจ้าชู้
หนูไม่มี
หนูไม่มี
รู้ได้ไงวะ
ว่าสั้นมึงรู้ได้ไงวะ
มึงกูเก่งมาก
เออ มันตั้งใจฟังกูมากว่ากูพูดอะไร อันที่สามนะ นิ้ว นิ้ว
นิ้วลูก นิ้ว
นิ้ว นิ้วนาง
นิ้วนาง
ยังว่าง
เราว่าง
ยัง ยังว่าง
ยันวางเป็นก่อนจริงๆ
เอาไง
นิ้วนิ้ว
นิ้วนางเราว่าง
ยังว่าง
นิ้วนางเรายังว่าง
ไม่ไม่มีเรา
นิ้วนางยังว่าง
รอคนข้างๆ
รอคนข้างๆ
มาสวมแหวน มา
มาสวมใส่เหรอ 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 อะไรอ่ะ
มาสวมแหวน
มาสวมแหวน
สวมแหวน
เอาเอาทั้งหมดนะ
เออ
นิ้วนาง
นิ้วนางยังว่าง รอคนข้างๆมาสวมแหวน
เก่งมาก
มึงทำได้ไงวะ
พี่อองได้ไปสามแต้มนะทุกคนก็คือเยอะมาก คือกูไม่รู้ว่ามึงฟังได้ไงอีเหี้ย
กูเก่งอะ
แล้วคือกูแพ้แน่นอน เพื่อนกูแพ้แน่นอน
มาเริ่มคนที่สองนะ อีหอม ตอนนี้มึงเปิดเพลงยัง
ยังกำลัง
อย่างมา
โอเค
โหลดอยู่โหลดอยู่
เราจะมาเปิดเพลงแล้ว ประโยคแรกนะ ประโยคแรกก๋วยจับ
หัวใจ
ก๋วยจับก๋วย
หัวใจอะ
คำเดียวคำเดียวก๋วย
กูรู้แน่เลยมันคิดอะไร
ขวด อะไรวะ
ก๋วย
ควยควยควย
ก๋วย
ฮะ
ก๋วยจับ
กล้วยจ้า
อยู่กับพี่น้ำมันลำบากนะหรือว่านอกจะโทนก๋วยจั๊บ
เออ
อยู่
ยวน
ขาวอ่ะ สีขาว ที่มึงอยากกินอ่ะ
ก๋วยจั๊บชามขาวก๋วยจั๊บยวน
ยังยังอร่อยว่ะ
อร่อย
ว่ะ
กว่า
ว่ะ
ว่ะ
เนี่ย
อร่อยว่ะ วอแหวน วอแหวน ว่ะ ว่ะ ว่ะวอแหวน วอแหวนอะว่ะ
ก๋วยจับยวน
อร่อย
อร่อย
ว่ะ
กว่า
ไม่มีกอไก่
ไม่
ก๋วยจับยวนไม่อร่อย
โอ๊ย
อร่อย
อีควาย
อีควาย
อ้า
ก๋วยจับยวนอะ
ยวนเทไป
พาส
ฮะ
ข้อสอง
สอง
แม่มึง
แม่มึง
เออ ไป
ไม่
ไป
ไป
ไปไหน
ไปไหน
บอกหน่อย
บอกหน่อย ฮะ ฮะ
มึงเขียนไหน
ยูเวพูดไม่รู้เรื่องอะ
แม่มึงไปไหน
แม่มึงไปไหน
บอกหน่อย
บอกหน่อย
ฮิฮิ
อี
อีกนิดนึงอีกนิดนึงฮอนกฮูก
ฮะ
ฮอนกฮูก
ฮะ
ฮอนกฮูก
นกคูก
เออเออฮิฮิ
แต่เกี่ยวเฮียอะไรกับแม่วะ แม่มึงไปไหน บอกหน่อย
ฮิฮิ
ฮีเออคำที่สามมา
ช่วงนี้
ช่วยด้วย ชั่ว
ช่วง
ช่วง
นี้
นี้
ระวังหน่อย อ่อนแอ อ่อนแอ
อ่อนแอ
อ่อนแอ
เออ
เออ
หัวใจอ่อนแอ
ไม่พวกนี้อ่อนแอ
ช่วงนี้อ่อนแอ
เออ
เปิด เปิด
เปิด
พูดดัง รับ
เปิดรับ
คน
คน
คน ดูแล
คนดูแล
ไม่จำกัด
ไม่
จำกัด
ไม่จำกัด
ขออีกรอบหนึ่งขออีกรอบหนึ่งช่วงนี้อ่อนแอเปิดรับคน
ช่วงนี้อ่อนแอเปิดรับคนดูแลไม่จำกัดค่ะ
ไม่จำกัด
ส่งไม้ต่อแล้วดิยกแก้วขึ้นมา
อ่ะมึงมึงเปิดรายการกันเองนะ กูยกรายการให้พวกมันแล้วอ่ะ
โอเคทุกคนตอนนี้เรากำลังเลือกเพลงอยู่นะรอแป๊บหนึ่ง ต่อไปก็จะเป็นตาวีวีนะคะ
ก็คือเดี๋ยวมึงเจอกู เฮ้เฮ้เฮ้
เสียงดังมาก
มาวิ
ข้อหนึ่งข้อหนึ่ง
มาคำที่หนึ่ง คำที่หนึ่ง แกง แกง แกง
แกง
เออ เขียวหวาน
เขียวหวาน
ใส่เลือดเยอะ
แกงเขียวหวานใส่เลือดเยอะๆ
สองไปเที่ยว
ไปเที่ยว
หินตาหินยาย
ๆ หินตา
หินตา
อิน อินตาเหรอ
หิน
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 ตา
หิน
ตา หินตา
หินตา
หินยาย ยาย
ยาย
แจก อะไรนะ
ตายายอ่ะ
ตายาย
เออหินตาหินยาย
หินตาหินยาย
ไปเที่ยวหินตาหินยาย
กันไหม
กันไหม
น้องสาว
น้องสาว ไอ้เหี้ยมันได้วะ
สาวบางโพ
ทำอะไรก็ไม่ได้จริงๆสาวก็หนักมาก
สาว
สาว
บาาง
สาวมาก
บาง
สาวบาง
โพ
โห
โพ
เป็นก้อนจริง
นั้นก็จริงๆปาบปาบปาบ
ก็จริง
ๆปาบ
ป้าบ
อ้าวปาบ
ป้าบป้าบป้าบ
รวม รวมคำ
รวมคำ
สาวบางโพก็จริงๆป้าบป้าบป้าบ
พี่ทำไมมันเก่งวะ
จบยัง
มึงแล้วคือกูแพ้อยู่คนเดียว
จบแล้ว
จบยัง
จบแล้ว
จบแล้ว อีนี่แหละเจ็บคอเลยอ่ะทุกคน
มึงกูพูดเสียงดังปะ
มาก
เจ็บคอ
ก็คือข้างห้องก็คือแบบ
คอด่าพ่อแล้ว
สรุปคะแนนนะ
ก็คือชนะทุกคนเป็นกู กูสรุปให้
คนแพ้ก็คืออีหอม
มึงไม่เอาไหนบอกว่าจะฟาดไง
มึงอย่า
ฟาดมันเบาไป
มึงอย่าทะเลาะกัน
อ่ะ
ไม่เอา
ก็คือเอิงได้สามคะแนนนะ ได้สามคะแนน แล้วก็อีหอมได้สองคะแนนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปทำโทษคนแพ้กันแล้วเสร็จแล้ว
เอ้ยไม่อย่าเพิ่งดิ
โอเคทุกคนแล้วเราก็ได้บทลงโทษมาแล้วนะคะ ก็คือจะให้มันกินน้ำมหัศจรรย์
น้ำวิเศษเออ น้ำ
ก็คือ
ถูก
มหัศจรรย์
ชัวร์มาก
แล้วเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะ ว่าเราจะใส่อะไรไปให้มันแล้วให้มันกินแล้วมึงต้อง
ใช่แต่ว่ามันจะไม่รู้นะ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายกัน
ใช่แล้วมึงต้องกินให้หมดด้วย
นั่นคือเป็นน้ำเลยเหรอหรือเป็นคำ
เป็นน้ำ
เป็นน้ำ
แต่ไม่เยอะไม่เยอะแค่ประมาณนี้
อ่ะโอเค
แล้วมึงต้องกระดกให้หมดนะ
เออ โอเคมา
โอเค
โอเคปะ
ไป
ตอนนี้เราเข้าเข้าสู่ช่วงรายการเชฟเอิญนะคะ อันนี้เรามาเออเรามาทำกันเบาๆนะ
แล้วเบาๆ มายองเนส น้ำปลา
เออ
มะนาว
นมข้น
นมข้น
กะทิ
และ signature เลยนะคะ อาหารน้องเดย์อาหารหวาน
อาหารดี คน
แดกน้ำอมฤต
อะไรทุกคนน้ำวิเศษ น้ำอมฤตน้ำมหัศจรรย์
คือแบบขอพูดว่าแบบอยากให้แบบทีวีของคุณทางบ้านมีกลิ่นอะอีดอก คือแบบกลิ่นน้ำปลาแบบ
มึงเอา มึงรวดเดียวหมดเลย
รวดเดียวหมดเลย
มึงขอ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 ชิมมัน
มึงชิมมึงจะไม่กินมึงต้องเอาให้หมด
ไม่ได้ เอาน้ำไหมเอาน้ำไหม
เดี๋ยวอีนี่
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมึงไปเอาน้ำไป
ขอลดปริมาณครึ่งหนึ่งได้ปะใช้โครงการคนละครึ่งอะอีดอกเฮียจริงๆอะพวกมึงแม่งสันดานหมา
ไม่ได้
พูดตรงเนี้ยมึงหน้าหีอะ
กูรักมึงใช่ปะ
อืมเรารัก
อู้ตอแหลมาก
สบายบือสบือใบขอหนึ่งอึก โอเคปะโอเคปะ
อืม
ห้ามอ้วกนะ ห้ามอ้วกนะหอม
ถ้าอ้วกมึงเช็นนะ สัญญา เป็น
ไม่เป็นไรอ้วกอ้วกใส่นี่เนาะ
ถ้าถ้ามึงบ้วน
ถ้าอ้วก
ไม่ถ้ามึงบ้วนมึงบ้วนใส่ในนี้ ห้ามดมนะห้ามดม อึกจมูกกินเลย
กินเลย เคยขอดมได้ปะ
ไม่ได
ไม่
จะ
้
กินเลยกิน
ทายว่ามีอะไรบ้าง
ไม่ได้อย่าเพิ่งเดี๋ยวค่อยทาย
เลยไม่ต้องกินเลย เร็วเร็วหอมอย่าลีลาดิ
เร็วๆหนึ่งสองสาม
เกินเกินเคี้ยวปะเคี้ยวปะ เยี่ยมมันรสชาติเป็นไง มึงบอกกูดิรสชาติเป็นไง
รสชาติเป็นไง มึงไม่มีสติแล้วเหรอ
รสชาติเป็นไงรส
มันซาวแบบ
ฉันมาทำอะไรที่นี่
ดีต้องขึ้นละ
ไม่บอกหน่อย มีมีอะไรบ้าง
คิด เออ คิดคิดว่ามีอะไรบ้าง
น้ำมะนาว น้ำปลา กาแฟ
ไม่
ไม่มีกาแฟไม่มีกาแฟทายทาย
น้ำตาลเหรอ
ไม่มีน้ำตาล
มึงถ้าเฉลยห้ามโกรธ โอเคนะ
โคตรเหี้ยเลยอ่ะ
สัญญา
กูรักมึง
อะไรอ่ะ
โอเค
อ่ะเดี๋ยวกูจะบอกส่วนผสมทุกอย่าง โอเคปะอย่างแรกอะมีน้ำปลาใช่ปะน้ำมะนาวน้ำสลัด
มะนาว
แล้วก็
ส่วนผสมลับ พูดมา
อาหารมามึงเราไม่ได้อาหารป่าเม็ดนะ อาหารแบบเปียก
อาหารหมาเปียก
โคตรเหี้ยมันเป็นครั้งแรก
ไม่หอม มึง มึง มึงเห็นนี่มาตอนมึงดื่มอ่ะ
มันเป็น first impression ที่แบบ
มึงมันรสชาติเฮี้ยมากปะ
เป็นเป็นไงบ้างมึง
เออพอ
ไหนมึงบล็อกบล็อกบูดิบล็อกบล็อกบู
มันเฮี้ยมากปะ
พอ พอพูดว่า พอพูดว่า ตอนแรกก็ไม่รู้ว่าหันมาแล้ว พอพูดว่าหันหมา
มึงกูอยากชิมอ่ะ
มันใช่เลยปะ
มันใช่เลย
ขอชิมหน่อยเถอะ
มันใช่เลย
มันแบบเออว่ะ
ไม่กล้ากิน
กูว่าแก้วร่วมสาบานแหละ กูเอากูเอาลิ้นแตะ
ก็ไม่ได้เฮี้ยขนาดนั้น
เอาน้ำ ไม่มึงต้องกินตรงนี้ด้วยกูอะแบบ
อืมเฮ้ย
มันเหม็นปะ
อืมเอามาก่อนเลยกูอะ
มึงขอกูเพิ่งกินเมื่อกี้มึงให้กูก่อน
เนี่ย
กูแตะนิดเดียวมันยังกลิ่นแรงเลยเนี่ย
มึงกินอาหารอีเดเฮี้ยมากอ่ะ อีเดกินเข้าไปได้ไงอ่ะ
และคลิปนี้ก็จะจบ
ตัดกูไปเลยตัดกูไปเลย
และไม่ได้ไม่ได้
เร็วๆ เดี๋ยวคลิปหน้ากูจะมาแก้แค้นกัน
และคลิปนี้ ไม่ไม่และคลิปนี้ก็จะจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ทุกคนแล้วก็ฝากติดตามคลิปหน้าด้วยแล้วนั่นแหละ ฝากไปติดตามสองคนนี้ด้วยนะ
เอาน้ำมัน
อย่าเพิ่งปิดคลิปก่อน
หอมอย่าเลอนะ กูขอแค่เนี้ย